อนาคตของเป๊ปหลังคว้าทริปเปิลแชมป์กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คือที่ไหน เราไปหาคำตอบกัน ถึงคราวสมหวังสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังคว้าโทรฟี่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่รอคอยมาได้สำเร็จจากชัยชนะเหนืออินเตอร์มิลาน1-0 เมื่อคืนวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยโรดรี้สวมบทฮีโร่ซัดประตูโทนในเกมนี้นาทีที่ 68 ส่งผลให้พลพรรคเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์ยุโรปสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ต่อหน้ากองเชียร์ที่อาตาเติร์กสเตเดียมแห่งประเทศตุรกีพร้อมปิดจ็อบคว้า 3 แชมป์ได้สำเร็จ หลังเกม เป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือแมนซิตี้ ยกนิ้วยอมรับว่าอินเตอร์ของซิโมเน่ อินซากี้วางแผนการเล่นได้อย่างดี จนพวกเขาต่อสู้ได้อย่างยากลำบาก ด้วยความเชื่อมั่นในโชคชะตาอย่างเต็มเปี่ยมของทีมว่าจะต้องคว้าแชมป์ปีนี้ให้ได้ทำให้ลูกทีมของเขาสู้ได้อย่างเต็มที่จนประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องอนาคต หรือแผนการในฤดูกาลถัดไป แม้จะตอบคำถามแบบแบ่งรับแบ่งสู้ แต่เจ้าตัวก็มีชื่อพัวพันอยู่กับทีมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุส ปารีสแซงต์แชร์แมง ทีมชาติสเปน ทีมชาติอังกฤษ หรือแม้กระทั่งทีมชาติบราซิล ผู้เชี่ยวชาญทางการอ่านภาษากาย ได้ให้ทัศนคติว่าแม้ช่วงแรกเป๊ปอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยล้า พร้อมเปรยคำที่มีความหมายล่ำลาจากปัญหาของการตั้งข้อหาในเรื่องการตกแต่งบัญชีสโมสร จนมีการคาดการณ์ว่าหากผิดจริง เรือใบสีฟ้านอกจากจะโดนปรับเงินแล้ว อาจมีบทลงโทษทั้งห้ามซื้อขายนักเตะ อาจถึงเลวร้ายถึงขั้นตัดแต้มปรับตกชั้น และโดนตัดสิทธิ์เล่นฟุตบอลยุโรป แต่เมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย ประกอบกับผลงานของทีม และลูกรักคนใหม่ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ ผู้ควบทริปเปิลรางวัลส่วนตัว ทั้งดาวซัลโวสูงสุด นักเตะเยาวชน และนักเตะยอดเยี่ยมของ PFA ซึ่งมี DNA มีวินัย ความบ้าบอล ไม่น้อยกว่าตัวเขา จึงเป็นเหมือนการเติมประกายไฟในตัว สร้างความสำเร็จให้กับตัวเขาและเรือใบอีกครั้ง จากคำสัมภาษณ์ในคืนมหัศจรรย์ที่อิสตันบูลของเป๊ปกล่าวไว้ว่า ผมไม่มีแรงที่จะคิดถึงฤดูกาลหน้า มันเป็นไปไม่ได้ เราต้องพักเบรกหน่อย เพราะเป็นการทำงานที่ยาวนานเหลือเกิน นั่นเป็นคำให้สัมภาษณ์แบบมีนัยยะไกลๆว่า คนบ้าบอลแบบเป๊ปพร้อมที่จะพาเรือใบไปสะสมความสำเร็จ โดยเริ่มต้นจากการที่เขาเริ่มนอนชาร์จแบตตั้งแต่คืนนี้เลย